จำนวนตรรกยะเป็นยังไงคะดูสมบัติของข้อนี้นะคะจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะหรือ จำนวนที่ เป็นทศนิยมซ้ำนะคะอ่าเมื่อหารแล้วสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำได้นั่นเองนะคะสมบัติ มีทั้งหมดห้าข้อนะอันนี้ก็คือสมบัติข้อหนึ่งฐานเหมือนกันนำเลขชี้เรามาบวกกันเหมือนเดิมข้อสอง อ่ายกกำลังเหมือนกันเลยนะคะเป็นสมบัติ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะเลขชี้กำลังตัวเดียวกันเนาะ a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m นะคะสมบัติการคูณ ก็จะได้ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m นั่นเองส่วนสมบัติข้อที่สาม a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือเลขชี้กำลังมันเป็นยังไงกันซ้อนกันก็เหมือนกับเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มเราก็จะต้องนำมาทำอะไรกันคะ คูณกันเหมือนเดิมนะคะต่อไปข้อสี่สมบัติของการหารในกรณีที่ฐานเหมือนกัน จะเหมือนกับเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มก็คือ ย้ายเลขชี้กำลังขึ้นไปเห็นไหมคะจากบวกก็จะเป็นลบก็จะได้ a ยกกำลัง m ลบ n นะโดยที่ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะฐานต้องไม่เป็นศูนย์ สมบัติข้อที่ห้านะคะสมบัติข้อที่ห้า a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ส่วนด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือเลขชี้กำลังตัวเดียวกันแต่ฐานคนละตัวเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a ส่วนด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ตัวส่วนคือ b ไม่เท่ากับศูนย์นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ห้านะคะเขาบอกว่าจงเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันข้อหนึ่ง แปดยกกำลังสองส่วนสามคูณกับหกสิบสี่ยกกำลังห้าส่วนหกนะคะข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่าเป็นการคูณกันของเลขยกกำลังที่ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะแต่ฐานไม่เท่ากันถูกไหมข้อนี้ฐานไม่เท่ากัน ฐานไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบไม่ได้ถ้าฐานไม่เท่ากันเรากดเครื่องคิดเลขได้ไหมแปดยกกำลังสองส่วนสามเป็นยังไงไม่ได้นะคะนะส่วนมากเลขชี้กำลังจะเป็นจำนวนเต็มเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนให้ฐานเท่ากันเปลี่ยนให้ฐานเหมือนกันอ่ะเอาง่ายๆเปลี่ยนให้ฐานเหมือนกันดังนั้น อ่ะแปดครูขอมาเขียนด้านนี้นะ แปดยกกำลังสองส่วนสาม กับหกสิบสี่ยกกำลังห้าส่วนหกอ่ะเรามาเปลี่ยนทีละตัว เราจะต้องพยายามทำให้ฐานมัน น้อยที่สุดอ่ะให้เหมือนกับตัวที่น้อยเนาะแปดกับหกสิบสี่อะไรน้อยกว่ากันก็คือแปดแล้วเราจะอาจจะเปลี่ยนเป็นฐานแปดก็ได้นะคะเปลี่ยนเป็นฐานแปดก็ได้เพราะหกสิบสี่สามารถเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นแปดยกกำลังอะไรคะหกสิบสี่ แปดยกกำลังสองถูกต้องไหมแต่ทีนี้ ในหนังสือของเราเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนให้เป็นฐานสอง นะคะเปลี่ยนให้เป็นฐานสองดังนั้นแปด คือสองยกกำลังอะไรคะ สองยกกำลังสามใครไม่รู้ว่าแปดคือสองยกกำลังสามเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำนะเลขยกกำลังก็คือ แปด อ่าสองยกกำลังสามคือสองคูณกันสามตัวสองคูณกันสามตัวจะมีค่าเท่ากับแปดนะคะนักเรียนอ่ะโอเคเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนให้แปดกลายเป็นเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลังสาม แต่บังเอิญแปดเนี่ยมันยกกำลังสองส่วนสามอีกทีนึงอ่าเราก็เขียนลงไปเห็นไหมคะ ทีนี้ต่อไปหกสิบสี่ อ่าหกสิบสี่นะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าพจน์ที่ครูเขียนด้านนี้จะได้ก้อนแรกเลยเห็นไหมคะในด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ นะคะต่อไปหกสิบสี่ค่ะหกสิบสี่เราก็จะเปลี่ยนเป็นฐานสองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหกสิบสี่เกิดจากสองยกกำลังหก สองยกกำลังห้าเป็นสามสิบสอง สองยกกำลังหกเป็นหกสิบสี่อ่าสองยกกำลังหกคือหกสิบสี่นะส่วนห้ายกส่วนหกอ่าเลขชี้กำลังเป็นห้าส่วนหกเนี่ยเราก็เขียนเหมือนเดิมเรายังไม่ได้ไปทำอะไรกับเขานะคะดังนั้นพจน์ด้านหลัง อ่าหกสิบสี่ยกกำลังห้าส่วนหกจะเปลี่ยนได้เป็นสองยกกำลังหกทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนหกนั่นเองนะคะ อ่ะจากนั้นพอเราได้แล้วเราจะเห็นสมบัติของเลข ยกกำลังข้อหนึ่งก็คือยังไงคะเลขชี้กำลังซ้อนกันถูกไหมข้อสามเนี่ยอ่าสมบัติข้อสาม ถ้ามันซ้อนกันให้จับมาคูณกันดังนั้นนะคะเขาก็เลยนำอะไรคะ สองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามจะได้เป็นสองยกกำลังสามคูณกับสองส่วนสามถูกต้องไหม นะคะ จากนั้น เอาคูณกันหรือตัดทอนกันได้ไหมเลขชี้กำลังตัดทอนกันได้นะคะสามตัดสามแสดงว่าเหลือสองยกกำลังอะไร กำลังสองพจน์แรกทำไมบรรทัดนี้มาเป็นสองยกกำลังสองได้มาจากตรงนี้ก็คือการคูณกันของเลขชี้กำลังนั่นเองนะคะ ต่อไปพจน์ด้านหลังล่ะอ่าสองยกกำลัง สองยกกำลังหกทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนหกถูกไหมคะเราก็จะได้สองยกกำลังหกคูณกับห้าส่วนหกตัดทอนได้ไหมตัดได้ตัดหกกับหกเหลือสองยกกำลังอะไรคะ เหลือสองยกกำลังห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น พจน์นี้นะคะอ่าก็จะได้ สองยกกำลังห้าเห็นไหม นะเพราะฉะนั้น ถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเราต้องพยายามเปลี่ยนรูปนะคะอ่ะจากนั้นเหลือสองยกกำลังสองคูณกับสองยกกำลังห้าฐานเหมือนกันแล้วนำเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะเลขชี้กำลังของเราก็คือสองกับห้าบวกกันดังนั้นข้อนี้ตอบสองยกกำลังเจ็ด สองยกกำลังเจ็ดมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเองนะคะอันนี้คือข้อ ข้อหนึ่ง นะคะข้อหนึ่งจงเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะแต่ข้อสอบไม่มีหรอกนะคะตอนนี้เรายังจะไม่สอบถึงตรงนี้เราถึงแค่เลขชี้เราเป็นจำนวนเต็ม อ่ะต่อไปทีนี้เราไปดูข้อสองกัน จากโจทย์ทีนี้เราไปดูข้อสอง โจทย์บอกว่า เออ ลบสองร้อยสิบสามทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งลบสี่ส่วนห้าคูณกับลบยี่สิบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนสามนะคะโจทย์ข้อนี้อ่ะเราจะเห็นว่าฐานเหมือนกันไหมไม่ฐานด้านหน้าเป็นลบสองร้อยสี่สิบสามฐานด้านหลังเป็นลบยี่สิบเจ็ดนักเรียนคะอ่ะครูถามหน่อยเนาะ ที่ครูพูดไปกับ ภาพที่ครูขีดไป เอ่อมันไปพร้อมกันไหมหรือว่า เสียงครูไปก่อน ฮัลโหลเด็กๆ ภาพกับเสียงไปพร้อมกันไหม อ๋อโอเคโอเคไม่ครูกลัวว่าเสียงครูจะไปก่อนแล้วภาพยังไม่ไปนะเวลาครูเขียน แสดงว่าเน็ตมันเสถียรอยู่ เพราะว่าม หกเขาบอกว่าเวลาครูสอนภาพมันไม่ไปตามเสียง อ่ะโอเคจากนั้นทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ครูพูดถึงว่าฐานมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนให้ฐานเท่ากันดังนั้นเขาก็เลยให้เปลี่ยนเป็นฐาน ที่เป็นเลขอะไรคะลบสามอ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้น สองร้อยลบสองร้อยสี่สิบสามเกิดจากลบสามยกกำลังห้า นะคะเขาเปลี่ยนใหม่และลบยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนใหม่เป็น ลบสามยกกำลังสามเพราะฉะนั้นลบสามยกกำลังห้าคือลบสามคูณกันห้าตัวมีค่าเท่ากับลบสองร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะคะ อ่ะจากนั้นพอเราเปลี่ยนแล้วนะคะเราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังของเราเป็นลบสี่จุดห้าเหมือนเดิมนะเห็นไหมคะ เราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอะไรเขาเนาะให้เราเขียนเปลี่ยนแค่ฐานก่อนพอเราเปลี่ยนฐานเสร็จอันนี้คือเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐาน ให้เท่ากันเพื่อการคำนวณนะคะง่ายขึ้นจากนั้นพอเปลี่ยนฐานเท่ากันแล้วก้อนด้านหน้าอ่าด้านหน้าของเราคือ ลบสามยกกำลังห้า และทั้งหมดยกกำลังลบสี่ส่วนห้าพอจับคูณกันจะได้ลบสาม ยกกำลังห้าคูณกับลบสี่ส่วนห้าถูกต้องไหม อ่าลบสี่ส่วนห้าปึ๊บจากนั้นทำไงคะ อ่ะตัดทอนนะคะพอตัดทอนห้ากับห้ามันตัดกันได้แสดงว่าเหลือลบสามยกกำลังอะไรลบสามยกกำลังลบสี่อ่านะคะตรงนี้ จะได้คำตอบเป็นตรงนี้ ต่อไปพจน์ด้านหลังก้อนด้านหลังล่ะ ก้อนด้านหลังได้อะไร ด้านหลังจะได้ลบสามยกกำลังสาม คูณกับห้าส่วนสามถูกไหมแล้วเราก็ตัดทอนกัน ตัดตัดเหลือลบสามยกกำลังอะไรคะ ลบสามยกกำลังห้าเมื่อฐานเหมือนกันแล้ว ฐานเหมือนกันแล้ว ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันดังนั้นจะได้ลบสามยกกำลังลบสี่บวกด้วยห้านั่นเองนะคะ ลบสี่บวกห้าจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นลบสามยกกำลังหนึ่งอะไรก็ตามยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเป็นตัวนั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตอบอะไรคะลบสามนั่นเองนะคะอันนี้คือการหาผลลัพธ์ของเลขยกกำลังที่อยู่ในรูปของจำนวนตรรกยะที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองนะคะ โอเคพอจะได้ไหม มีใครสงสัยในสองตัวอย่างนี้ไหมคะ ไม่มี วันละสัปอาทิตย์ละครั้งก็จะ ไปแบบ slow motion หน่อยนะเด็กๆหน้ายี่สิบเจ็ดของเรา ก็คือ อ่ะเขาบอกว่าการแก้สมการของเลขยกกำลังนะคะตาม บางครั้งต้องอาศัยความรู้เรื่องของฟังก์ชัน exponential นะคะโดยที่ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเนาะอ่ะฟังก์ชัน exponent เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเช่นอ่ะเรามาดูวงกลมด้านขวามือ เขาบอกว่า a ยกกำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง x เอ่อ b เอ่อ a ยกกำลัง x เท่ากับ a ยกกำลัง b เมื่อ a b และก็ x เนี่ยเป็นจำนวนจริงโดยที่ a มากกว่าศูนย์นะคะและ a ไม่เท่ากับหนึ่ง จะได้ x เท่ากับ b เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเจอสมการแบบนี้เราจะแก้สมการหาคำตอบอย่างไรถูกไหม นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หกกัน ตัวอย่างที่หก ตัวอย่างที่หกบอกว่าจงหาค่า x จากสมการต่อไปนี้ ซึ่งสมการข้อแรกคือ สามยกกำลัง x เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สามยกกำลัง x เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะคะเพราะฉะนั้น จาก ด้านบนจากสมบัติด้านบนนะคะก็คือฟังก์ชัน expo นะตรงนี้นะคะ exponential นะคะ เราจะแก้สมการอย่างไรเมื่อ x มันอยู่ข้างบนถูกไหมอยู่ข้างบนเป็นเลขชี้กำลังตรงเนี้ยนะคะดังนั้นเราจะต้องทำให้ฐานสองฝั่งเนี้ยเท่ากันอ่าเราไปดูตัวอย่างข้อหนึ่ง เราจะต้องทำฐานทั้งสองข้างเนี่ยให้เท่ากันเพื่อที่จะบอกว่า x เท่ากับ b ถูกไหมเห็นไหมคะ จากในวงกลมด้านบน a a ยกกำลัง x เท่ากับ a ยกกำลัง b แสดงว่า x เท่ากับ b เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่ สามยกกำลัง x เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเกิดจากอะไรยกกำลังอะไรก็คือเกิดจากสามยกกำลังหกนั่นเองนะคะพยายามเปลี่ยนให้ฐานเท่ากันแล้วเลขชี้กำลังก็จะเท่ากันเพราะฉะนั้น x ข้อนี้จึงเท่ากับอะไรคะ หก ได้ไหม อ่าอันนี้เป็นเรื่องของ ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังเนาะ ต่อไปทีนี้เราไปดูต่อไปข้อสอง ข้อสองของเราอ่าฝั่งนี้ อันนี้ข้อหนึ่งผ่านไป ต่อไปไปดูข้อสองนะคะข้อสอง ข้อสอง สี่ยกกำลังลบ x ส่วนสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบสองนะคะข้อนี้อ่ะเรามาดูเนาะ ข้อนี้เขาจะเห็นอ่ะเราจะเห็นว่า สี่กับสามสิบสองเนี่ย เอ๊ะมันสามารถเปลี่ยนเป็นฐานอะไรที่จะสามารถทำให้เห็นว่าสองฝั่งนี้เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนเป็นฐานสี่ไม่ได้เพราะว่าสามสิบสองเนี่ยเกิดจากสี่ยกกำลังอะไรไม่มีนะคะเขาก็เลยให้เปลี่ยนเป็นฐานสองนั่นเองดังนั้นสี่เกิดจากสองยกกำลังสอง นะคะเห็นไหมคะเขาจะเปลี่ยนได้เป็นสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบ x ส่วนสองนะคะเท่ากับฝั่งขวามือเหมือนกันสามสิบสองก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือหนึ่งส่วนสองยกกำลังห้านะคะจากหนึ่งส่วนสามสิบสองนะคะตัวส่วนเราก็เปลี่ยนให้เป็นฐานสองอ่ะทีนี้ต่อไป ต่อไปฝั่งซ้ายมือของเราสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบ x ส่วนสอง สมบัติของเลขยกกำลังให้นำเลขชี้กำลังสองตัวนี้คูณกันถูกไหม พอคูณกันแล้วสองตัดสองจะเหลือแค่ สองยกกำลังอะไรคะ ลบ x นะคะจะเหลือแค่สองยกกำลังลบ x ขวามือล่ะอ่าทำยังไงตัวส่วนของเราเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นสมบัติของเลขยกกำลังข้อหนึ่งนะคะ อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเจอโจทย์ที่ อยู่ในรูปของเศษส่วนเราจะเปลี่ยนใหม่ให้มันอยู่ข้างบนก็คือให้เป็นจำนวนเต็มขึ้นมาข้างบนถูกไหม อ่ะ เราจะย้ายมันขึ้นมาเพียงแค่ย้ายยังไงคะ อ่าย้ายขึ้นมาเลยแต่เลขชี้กำลังของเราติดอะไร ติดลบนั่นเองนะคะอ่าย้ายขึ้นมาได้แต่เลขชี้กำลังของเราต้องติดลบหรือตรงข้ามถ้าเกิดด้านล่างเป็นลบย้ายขึ้นมาก็ต้องเป็นบวกนะคะอันนี้จะเป็นบวกย้ายขึ้นมาก็เลยเป็นลบดังนั้นก็เลยเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ สองยกกำลังลบห้าเห็นไหมคะขวามือกับซ้ายมือฐานเหมือนกันหรือยังฐานเป็นเลขสองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฐาน เป็นเลขสองเหมือนกันดังนั้น คำตอบข้อนี้ อ่า x ลบ x จึงเท่ากับลบห้า ลบ x เท่ากับ ลบห้าแต่โจทย์ถามหา x ถูกไหมเพราะฉะนั้นทำยังไง x จะเป็นบวกก็นำลบหนึ่ง นำลบหนึ่งเข้าไปคูณ อ่าเพราะฉะนั้นลบเจอลบก็จะเป็นบวกเห็นไหมคะคำตอบข้อนี้ก็เลย x เท่ากับห้านั่นเอง นะคะอันนี้ข้อสอง จบแล้ว ต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไปไปดูข้อสามนะคะอ่ะข้อสามอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา อ่ะข้อสามโจทย์บอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังลบ x นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังลบ x เท่ากับยี่สิบห้าอ่าจากโจทย์ข้อนี้ฐานสองฝั่งยังไม่เท่ากัน แต่เราสามารถเมื่อกี้บอกว่าให้เปลี่ยนให้เป็นฐานที่น้อยใช่ไหมแต่ยี่สิบห้ายกกำลังอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่มีเนาะดังนั้นเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนสองตัวนี้นะคะให้เป็นฐานอื่น ให้เป็นฐาน เลขอื่นดังนั้นจากโจทย์เขาก็เลยบอกว่าจะเปลี่ยนให้เป็นฐานห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเกิดจากห้ายกกำลังสาม ยี่สิบห้าเกิดจากห้ายกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนี้ พอเราเปลี่ยนฐานแล้วปึ๊บอ่าแต่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ห้ายกกำลังสามเนี่ยทั้งหมดยกกำลังลบ x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจอสมบัติข้อนี้ทำอย่างไรคะจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคูณกันก็เลยได้เป็น ห้ายกกำลังลบ สาม x เท่ากับห้ายกกำลังสองขวามือไม่ได้ทำอะไรกับเขาก็เขียนไว้เหมือนเดิมจากนั้นฐานเท่ากันหรือยังอ่าฐานเท่ากันแล้วเป็นฐานห้าเท่ากันแล้วแล้วเราก็นำเลขชี้กำลังมาเท่ากันเลยนะก็เลยได้เป็นอะไรคะ อ่าลบ สาม x เท่ากับสอง นะคะลบ สาม x เท่ากับสองทำยังไงจะได้ค่า x ย้ายข้างแก้สมการนะคะย้ายมานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยตอบ x เท่ากับลบสองส่วน ส่วนสามนั่นเอง อ่าได้แล้ว โอเคไหม ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ อ่ะตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นเศษส่วน ตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นเศษส่วนนะคะอ่ะตัวอย่างสุดท้ายเป็นเศษส่วนคือ เก้าส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง สาม เอ็กซ์ นะคะและเท่ากับ อ่ะเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดฝั่งซ้ายมือของเราโจทย์เขาจะให้มาว่าเก้าส่วนสี่ทั้งหมดนะคะทั้งหมดก็หมายถึงว่าเก้ากับสี่เนี่ยยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ ให้มาเนี่ยสองข้างเนี่ยยังมีเลขชี้กำลังอ่ายังมีฐานไม่เท่ากัน ฐานไม่เท่ากันเราก็ต้องทำการ เปลี่ยนฐานอ่าเปลี่ยน ฐานให้ เท่ากันนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปที่ครูจะเอาลงให้นะ อ่ะเปลี่ยนฐานให้เท่ากันทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเอ๊ะเก้ากับสี่เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นฐานอะไรได้ อ่าเลขเก้ากับเลขสี่ เก้าส่วนสี่ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังจะได้สามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสามยกกำลังสองส่วนสองยกกำลังสองก็คือได้เก้าส่วนสี่ไหมคะได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่ ก็คือให้ทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ ยกกำลังสองนะอ่าทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้มาจากเก้านะคะ อ่ะสามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสองคือเลข โจทย์ไอจากโจทย์ด้านบนเนาะจากเก้าส่วนสี่นะคะ ส่วน สาม เอ็กซ์ ก็เหมือนเดิมอ่า สาม เอ็กซ์ ของเราเหมือนเดิมเห็นไหมทีนี้ฝั่งขวามือล่ะ ฝั่งขวามือแปดส่วนยี่สิบเจ็ดสามารถเปลี่ยนให้เป็น เลข ยกกำลังได้ ก็คือได้สองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามก็คือเรารู้มาว่า แปดเกิดจากสองยกกำลังสามถูกไหมยี่สิบเจ็ดเกิดจากอะไรคะสามยกกำลังสาม จากสมบัติของเลขยกกำลังถ้าเกิดเลขชี้กำลังเท่ากันเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูป สองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามแบบนี้ได้นะคะอันนี้คือที่มานะคะดังนั้น แปดส่วนยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนได้เป็นสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสาม นะคะทั้งหมดยกกำลังสาม อ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้คือที่มา ของการเปลี่ยนฐานเนาะให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะที่มีฐานเท่ากัน จากนั้นทีนี้เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยฐานของเราคือ สามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง และยกกำลัง สาม เอ็กซ์ อีกดังนั้นเลขชี้กำลังซ้อนกัน จับมาทำอะไรกันคูณกันก็เลยได้สามส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง หก เอ็กซ์ นะคะตัวแปรก็ยังติดไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปขวามือของเราจะเห็นว่า ตอนนี้เราเปลี่ยนฐานเป็นสามกับสองนั่นแหละ สามส่วนสอง สองส่วนสามแต่ว่ามันยังไม่เหมือนกันถูกไหม ซ้ายมือเป็นสามส่วนสองขวามือเป็นสองส่วนสาม เราต้องทำให้มันเหมือนกันนะคะ นะเราต้องทำฐานให้เท่าให้เหมือนกัน เขาก็เลยเปลี่ยนขวามือ อ่ะเปลี่ยนด้านขวามือ นะคะ จากสองส่วนสามให้เป็นสามส่วนสองทำยังไงเปลี่ยนยังไงล่ะ อ่าเดี๋ยวนะ โยงมาด้านนี้ สองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามเปลี่ยนใหม่ สลับกัน แค่นี้เองค่ะ ก็คือได้สามส่วนสองแต่เลขชี้กำลังเป็นยังไงคะติดอะไรติดลบ นะคะ ติดลบนะเพราะฉะนั้นจำให้ได้นะการเปลี่ยน นะคะตรงนี้เลขชี้กำลัง จะติดลบนะคะ พอฐานเหมือนกันแล้วอ่าฐานเท่ากันแล้ว พอฐานเท่ากันนำเลขชี้กำลัง ฐานเท่ากันแล้วทั้งสองข้างก็เลขชี้กำลังก็คือ หก เอ็กซ์ เท่ากับลบสาม นะคะดังนั้นแก้สมการ x นะคะโดยการย้ายหกมาหาร x จึงเท่ากับลบอะไรคะ ลบหนึ่งส่วนสองเห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการคิดนะถ้าเกิดเราไปเจอ สมการที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะฟังก์ชัน exponential นะคะโอเค นะ ดังนั้น เปลี่ยนให้ฐานเท่ากันแล้วนำเลขชี้กำลังมาเท่ากัน ก็จะได้คำตอบ